สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผม โอ้แดดแรงมากครับวันนี้ แดดแรงมากๆเลย นะครับ ขออนุญาตถ่ายบน รถแล้วกัน นะ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนถล่มลงมา วันนี้กับ แตกต่างกันกับเมื่อวานมาก หรือว่าวันนี้ตอนบ่ายมันจะมาอีกหรือเปล่า นะ มันจะตกลงมาอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ถ้าตกลงมาอีกก็ต้องจอดอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ตั้งก้านปัดน้ำฝนใหม่เลย นะเมื่อวานว่าจะตั้งก็ลืมครับผม ลืมลืมลืมจริงๆ โอ้แตกแล้วด้วยเนี่ย ขาดแล้วด้วย วันนี้ร้อนมากๆนะครับแดดแรงนะครับ เมื่อวานฝนแรงวันนี้แดดแรง นี่ก็ เพิ่งสิบโมงครึ่งครับผม วันนี้ก็ได้ไป ห้าเที่ยวแล้วครับอันนี้เข้ามาเอาเที่ยวที่หกนะครับ เข้ามาเที่ยวที่หก วันนี้เข้าได้ทีละคันครับเนื่องจากว่าพื้นที่ มันแฉะ นะ มันแฉะแล้วเอารถไถเกรดไปกลบไว้อยู่ครับ กลบไม่ให้มันลื่นนะครับมันก็เลยเข้าได้ทีละคันแต่ก็ไม่ช้าครับเร็วฮะ ตักได้เร็วป๋าแกตักแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยครับนี่ อืมให้ดูงี้เลย <laughs> นี่ เดี๋ยวพอเขาใส่ไปอีกสัก บุ้งกีที่สามนะเราก็ค่อยตั้งลำนะครับค่อยตั้งลำที่จะ เดินถอยหลังเข้าไปเอาใส่ดินตั้งลำไว้นะครับตั้งลำไว้มันจะได้ไม่ช้าไม่เสียเวลาเนาะ ตักทีนี่โอ้เต็มอุ้มเต็มอุ้มเลย นี่ดู จ้วงเข้าไป โกยขึ้นมานะครับ นี่ วางนะครับ นี่ขนาดแค่ ไม่เต็มเท่าไหร่นะไม่เต็มอุ้มเท่าไหร่นี่ เท่ากับร้อยยี่ตักไปสี่บุ้งกี่แล้วนะ นี่ถ้าได้อย่างนี้ขึ้นมาทุก ทุกตักทุกตักนะ เต็มนะครับแป๊บเดียวแกใส่วันนี้แกใส่ห้าบุ้งกี่ครับ เมื่อวานป๋าแกใส่สี่บุ้งกี่ครึ่งนะ วันนี้ใส่ห้าเลยครับ นึกภาพเอาแล้วกันว่าบุ้งกีความกว้างเมตรยี่สิบนะครับ ลึกหนึ่งเมตรนี่ เอ่อ ใส่ที่ห้าบุ้งกีสี่บุ้งกีครึ่งห้าบุ้งกีนี่จะขนาดไหนนะ <laughs> นึกภาพเอาแล้วกัน ปกติถ้าเป็นงานเที่ยวธรรมดา งานวิ่งหมู่บ้านธรรมดา แกบอกแกใส่ประมาณสามบุ้งกีสามตักครับ นี่ สี่เข้าไปแล้วครับ มา อีที่ห้าครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม นี่ฮะ ไม่พอไม่พอ อันนี้รถบริษัทนะ รถบริษัท เออ แต่ของผมนี่แกจะใส่ห้าบุ้งกีปุ๊บ ผมก็ได้ออกเลย แต่รถบริษัทนี่แกใส่ รถแกเองครับ นี่ป้ายปีดแล้วนะ เราก็ เขาออกเราก็เสียบเลยครับ นี่ไม่ยากครับ พอดีจังหวะที่แก เบี่ยงบุ้งกีมาพอดีด้วย ไม่ต้องรอเสียเวลานาน นะครับ ปีดแล้ว นี่ครับ ไปแล้ววันนี้เตียนแล้วครับ หลังจากเมื่อวานตรงนี้เป็นป่ารกนะ ที่ลอยไถออกนี่ เจอนี่ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เข้าไปครับนี่ เจอเจ้านี่เข้าไปนี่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  ลูกพี่ใหญ่เรานี่ครับ ประจำการอยู่ที่บ่อคันหนึ่งนะครับ อยู่ที่แปลงคันหนึ่งอ่ะ วันนี้คนขับรถไถไม่มาครับ เอาคนขับรถคันนี้นะครับ เอาเจ้าจอร์ดไปขับรถไถแล้วก็เอาเจ้าเป๊กมาขึ้นขับคันนี้แทน เนี่ยที่วิ่งออกไปอยู่เนี่ยครับ ลูกน้อง ป๋าจ่อยนี่ ทำงานทดแทนกันได้ทุกคนครับ ชดเชยกันได้ทุกคนนะฮะ จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ อย่างนี้ดีครับ อย่างนี้ดี ก็ แล้วเก็บป๋าแกก็ ดูแล ดูแลดีมาก ดูแลเด็กๆดีมาก ตอนนี้สภาพพื้นผิวถนนก็เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มวิ่งง่ายแล้ว ผมก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ ก็ ดูๆไปด้วยกันเนาะ วิ่งงานไปด้วยกันนี่แหละ อ่ะ อีกบุ้งกีหนึ่งครับ อ่า บุ้งกีที่ห้า มาแล้ว ไม่เต็มครับ บุ้งกีที่ห้านี่ไม่เต็ม ปี๊ดแน่นอน นั่น เห็นไหม ถ้าเป็นรถแกเองแกจะใส่เต็มอุ้มเลยนะ นี่มาอีกคันแล้วครับ จานเอครับ จานเอ ว่าจะสัมภาษณ์ ส่วนตัวกับแกสักหน่อยนะชีวิตแก <laughs> ว่า เอ่อเป็นอยู่ยังไงนะยังไม่ได้คุยสัมภาษณ์กันเลยนะครับ เจาะเจาะประเด็นชีวิตจันเอซะหน่อยนึง นะครับแกเป็น ปากแหว่งเพดานโหว่เนาะแล้วก็ได้ทำได้รักษานะครับรักษาแล้วแต่ว่าก็จะพูดไม่ชัด นะเวลาพูดกับแกแล้วก็สนุกสนานเฮฮาเดี๋ยวผมจะทำ ชีวประวัติแกซะหน่อย <laughs> นี่ฮะสภาพพื้นผิวถนนก็ เริ่มแห้งแล้วครับแห้งแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกหน่อยบ่ายๆก็เลือกวิ่งได้นะถ้ามันไม่ลงมาอีกนะตอนนี้ ผมมองว่ามันจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย ตั้งเขามาอีกแล้วเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่มาอีกแล้วครับนี่ฝั่งผมให้ดูฝั่งนี้นะนี่ฝั่งซ้ายมือนี่ มืดมาหมดแล้วครับนุ่น โอ้ฝั่งอำเภอนาจะหลวยน้ำยืนนะครับ มืดแล้ว เพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนเนาะ เป็นช่วงที่ ชาวนาจะได้ ลงนากันครับไถนา หว่านข้าวนะครับ นี่ครับแคมป์ก็จะอยู่ บนเนินนะครับแคมป์นี่ย้ายจากตรงที่รถแมคโครขุดอยู่มาอยู่ตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่า หนีน้ำหนีน้ำหนีฝนด้วย จะได้ไม่แฉะมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เทกันเลยครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูที่เทกัน วิ่งตามกันไปนี่นะครับ ก็เป็นงานเหมานะมันก็เลยจะดูเหมือนใส่ดินเยอะ แต่ถามว่าคุ้มไหมกับรถดำที่มาวิ่งนะครับ อ่ามันก็คุ้มนะเออ เดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิป พูดให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะว่าวิ่งอยู่ที่อำเภอเดชเนี่ย อ่ากับที่บุรีรัมย์นะครับบ้านกรวดเราเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างวิ่งงานที่บ้านกับที่บุรีรัมย์มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมคลิปหน้านะคลิปหน้าผมจะทำเป็น อ่า เรียลลิตี้เลยดีกว่า <laughs> อ่ะ ก็คือว่าวิ่งที่นี่กับวิ่งที่นู่นนะ มันมีความแตกต่างกันเยอะไหมแล้วก็รายได้แตกต่างกันไหมระหว่าง รถที่วิ่งอยู่ที่อุบลกับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อ่าผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนยังไงนะฮะ แล้วก็ อ่า เราเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับผม นะแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ไม่เอานะคอมเมนต์เสียหายไม่เอา จะเอาแบบคอมเมนต์ที่แบบเออมีสาระครับคลิปคลิปหน้าจะมีสาระนิดนึง นะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้เห็นหน้าผมเต็มๆเลย <laughs> <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ